สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้นะคะคุณแนนก็จะพาเด็กๆมาทำอาหารค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าคุณแนนจะทำเมนูอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คุณแนนทำไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวกุ้งสับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะของเราก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ คุณแนนก็จะใส่กุ้งด้วยค่ะ หรือเด็กๆอาจจะใส่อย่างอื่นนะคะ เป็นหมูก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผักค่ะ ก็จะมีผักที่คุณแนนเตรียมมาก็จะเป็นหอมใหญ่ แครอท ต้นหอมค่ะ เด็กๆอาจจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีน้ำปลาค่ะ นี่นะคะคุณแนนใส่ไว้ในถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ค่ะ มีกระทะไฟฟ้า มีตะหลิวค่ะ มีช้อน มีส้อมนะคะ มีจาน มีถ้วยค่ะ มีเขียง มีมีดนะคะ มีดเด็กๆต้องใช้ร่วมกับผู้ใหญ่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆนะคะ เด็กๆห้ามใช้เอง นี่ด้วยค่ะกระทะนะคะ มันร้อนเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแนนก็จะหั่นผักก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องหั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวคุณแนนหั่นหอมใหญ่ก่อนนะคะ ใส่มากใส่น้อยแต่เด็กนะคะ ต่อไปค่ะหั่นต้นหอมนะคะนำไปที่ส่วนออกค่ะ ต่อไปแครอทค่ะ แล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาสับกุ้งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆนะคะ เริ่มแรกเลย เราตอกไข่ทั้งสองฟองนะคะ ลงไปในถ้วยค่ะ นี่ค่ะ ไข่ทั้งสองฟองเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่เลยค่ะวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้กุ้งสับนี่ค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย จากนั้นก็ใส่ผักด้วยนะคะ ผักที่เตรียมไว้ของคุณแนนมีอะไรบ้างนะคะ มีต้นหอม มีหอมใหญ่ แล้วก็มีแครอทค่ะ นี่ค่ะแนนใส่แค่นี้พอนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่นะคะ กับวัตถุดิบต่างๆให้เข้ากันค่ะ สังเกตดูนะคะ ไข่ก็จะเกิดฟองค่ะเด็กๆ เราก็ตีไปนะคะให้เข้ากันเลยเลยค่ะ กระทะไฟฟ้านะคะ ความร้อนพอดีนะคะ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ เด็กๆ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่รอน้ำมันให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตีไข่ต่อค่ะ ใส่อะไรด้วยคะเด็กๆ น้ำปลาค่ะ เด็กๆอาจจะใส่เป็นแม็กกี้ก็ได้นะคะ นี่คุณแนนใส่น้ำปลาเล็กน้อยเพื่อปรุงรสให้อร่อยขึ้นค่ะ จากนั้นก็ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนเล็กน้อยนะคะ เด็กๆ อยากทานมากเลยค่ะ เริ่มหิวแล้วละสิ นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะเด็กๆ มาดูใกล้ๆค่ะ นี่เลย คุณแนน เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ คุณแนนก็นำไข่ที่เราตีไว้เมื่อกี้เนี่ย ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะเด็กๆ ระวังน้ำมันด้วยนะคะ น้ำมันร้อน ระวังอย่าให้น้ำมันโดนมือนะคะ นี่ อืม หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลย มาดูใกล้ๆค่ะเด็กๆ กลิ่นหอมมากๆเลย เด็กๆก็สังเกตดูแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องทำกับคุณพ่อคุณแม่หรือทำที่บ้านนะคะ กับผู้ปกครอง เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ นี่ด้านด้านล่างนะคะ เริ่มเป็นสีเข้มแล้วแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ตีเลย กลับด้านเลยค่ะ โอ้ น่าทานมากเลย เด็กก็ดูนะคะ ด้านล่าง ว่าสีประมาณไหน ใกล้จะสุกแล้วค่ะ โอ้ น่าทานมากเลย สีสันสวยงามด้วยค่ะ เสร็จแล้ว ก็ ปิดเตานะคะ อืม น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่เจียวกุ้งสับของครูแนนวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำไข่เจียวทานกับที่บ้าน เพราะว่าไข่มีประโยชน์อยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่นะคะ หมู่ที่หนึ่งโปรตีนใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายวิดีโอขณะทำไข่เจียวกับผู้ปกครองที่บ้าน มาให้คุณแนนและเพื่อนๆได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณแนนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ